มาเงื้อมเข้า เสาโคมเห็นโยมตื่น ถอนสะอื้นอ้างว้างจะห่างเหิน นางเห็นลูกผูกชฎาพาเจริญ สำรวมเดินดังมหาสิทธาจารย์ ความดีใจ ไหว้ว่าพระดาบส ช่างสร้างพรตงดงาม ทรามสงสาร จะเปลื้องปลดอดนมเป็นสมภาร เจียวหรือฉานโมทนาสภาวร ถาวร มุนีน้อยค่อยนั่งจะสั่งแม่ แต่แลแลแล้วก็ขืนสะอื้นอ้อน จะออกคำอำลาให้อาวรณ์ สะท้อนถอนฤทัยมิใคร่ลา แล้วว่าฉันบรรพชามาวันนี้ ให้กุศลชนนีจงหนักหนา วันหนึ่งปู่ผู้เฒ่าเล่าลูกยา ว่าบิดาตกยากมาจากเมือง พลอยสำเภาเขาไปจะได้สุข หรือเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่รู้เรื่อง มรคาสารพัดจะขัดเคือง จะถึงเมืองเหมือนหมายหรือวายชนม์ ลูกจะมาลาตามไปถามข่าว พอให้ท้าวเธอรู้จักเสียสักหน ถ้าเฉินฉุกทุกทับถึงอับจน จะสู้ทนยากแค้นแทนบิดา ชนนีดีฉันฝากกับปู่แล้ว จงผ่องแผ้วพักอยู่ในคูหา อย่าถือโทษโปรดให้ลูกไคลคลา ตามศรัทธาที่ฉันคิดถึงบิดร นางเงือกน้ำกำสลดสลดสลดจิต สุดจะคิดคับทรวงดวงสมร จะทันทัดขัดไว้มิให้จร สุดสาครของแม่จะแดดาน นางดูน่าอาลัยใจจะขาด ดังฟ้าฟาดทรวงแยกให้แตกฉาน สะอื้นอั้นตันใจอาลัยลาน แสนสงสารโศกาแล้วว่าพลาง โอ้ทูลหัวตัวแม่นี้ไม่ห้าม สุดแต่ตามใจบอกอย่าหมองหมาง แต่ปราณีที่ไม่แจ้งรู้แห่งทาง จะอ้างว้างวิญญาในวารี เคยกินนม ชมชื่น ระลื่นรส พ่อจะอดนมหมอง ละอองสี ทั้งย่อม เยาว์เบาความได้3 ปี เล็กเท่านี้ นี่จะไป กระไรเลย ต้องลมแดดแผดเผา จะเศร้าสร้อย ทั้งกล่าว อ้อยพ่อจะได้ไหน ไหนเสวย กันดารแดนแสนไกล พ่อไม่เคยจะหลงเลยลดเลี้ยวอยู่เดียวดายเดียวโดย แสนสงสารมารดาอุตส่าห์ถนอม จะซูบผอม เผือดผิวจะหิวโหย เหมือนดอกไม้ใกล้ต้นจะหล่นโรย น้ำค้างโปรยปรายต้องจะหมอกมัว แม้นล่าเลื่อยเมื่อยเหน็บ จะเจ็บป่วยใครจะช่วยอนุกูลพ่อทูลหัว ทั้งผีสางกลางชราล้วนน่ากลัว จะจับตัวฉีกหน้า เป็นเหยื่อกิน สารพัดมัจฉาก็กล้าหาญ ในกลาง ย่าน ยม นาชลาสิน ทั้งครุฑ ทาวายุพัน นกหัสดิน เที่ยวโบยบินบนอากาศไม่ขาดวัน เห็นดินหน เห็น ดินเห็นเดินหนคนเดียวจะ เฉี่ยวฉาบ พิฆาตคาบเข่นฆ่าให้อาศัย น่าใจหายตายเป็นไม่เห็นกัน แม่ พลั่นพลั่น เพราะว่าเจ้ายังเยาว์นับ ถึง 10รู้บุราณท่านเฉลย ไม่เหมือนเคยฝึกสอนด้วยอ่อนศักดิ์ อย่า จู่ลู่ดูถูกนะลูกรัก จงคิดหนักหน่วงใจดูให้ดี เสียงอ่านของตังหวายยังคงเจื่อยแจ้วไปทั่วบ้าน กล่อมให้พ่อที่นอนเอกเขนกอยู่บนเก้าอี้หวายเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว เจ้าตุ่นกระโดดจากตักพ่อเข้ามาคลอเคลียอยู่ข้างๆ ตังหวายเธอคว้ามันเข้าไปกอดอย่างแสนรักเด็กหญิงกำลังดื่มด่ำไปกับเรื่องราวของสองแม่ลูกเป็นอีกตอนหนึ่งที่ ทำให้เธอสะเทือนใจ สุดสาครกำลังจะลาแม่เงือกไปตามหาพ่อ ฝ่ายนางเงือกก็ห่วงอาลัยลูกชายน้อยที่จะต้องพลัดพรากจากไป ตังหวายยังนึกไม่ออกว่า เด็กชายวัย3 ขวบอย่างสุดสาครจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปตามหาพ่อได้อย่างไร ในเมื่อหนทางก็แสนห่างไกลและ ทุรกันดารอย่างนั้น พี่ตังหวายว่าสุดสาครจะไปคนเดียวได้ไหม เต้ยถามพี่สาวด้วยความวิตก เขายังเล็กอยู่เลยนะพี่ เล็กกว่าเต้ยเสียอีก แล้วทำไมนางเงือกไม่ห้ามลูกล่ะครับแม่ ทำไมต้องให้ลูกไปคนเดียวด้วย ตอน ท้ายเด็กชายหันไปถามแม่ แม่วางมือจากเสื้อไหมพรมอีกครั้ง เงยหน้าขึ้นแล้วหันมายิ้มอ่อนโยนให้ลูกชาย ทำไมหนูไม่ฟังพี่เขาอ่านต่อล่ะ แล้วถ้าแม่เป็นนางเงือก แม่จะปล่อยให้ลูกไปคนเดียวไหมครับ แม่หัวเราะหึ่ๆ แล้วว่า ถ้าแม่เป็นแม่เงือก แม่ก็จะให้สุดสาครไปเหมือนกัน แต่ตอนนี้แม่เป็นแม่ของหนู ถ้าหนูจะไปไหน คนเดียวอย่างนั้น แม่ไม่ยอมหรอก เต้ยยิ้มพอใจ พลางบอกให้พี่สาวอ่านเรื่องต่อจากตอนที่อ่านค้างเอาไว้ตังหวายจึงเริ่มอ่านต่อไปอีก สุดสาคร ว่าอย่าปรารภถึงพานพบผีสาง กลางวิถี ไม้เท้าของป้องกันของฉันมี ทั้งม้าขี่เขี้ยวเพชรเกล็ดเป็นนิล อนึ่งเล่าเจ้าตาวิชาขลัง ได้สอนสั่งเสร็จสมอารมณ์ถวิล อย่าหวาดหวั่นพลันใจที่ภัยริน ถึงของกินก็พอเสาะตามเกาะเกียน ที่พ่ออยู่ปู่ชี้วิถีแล้ว ประเทศแถวทางทิศสถิตเสถียร จำสำคัญ มั่นคงไม่วงเวียน จะพากเพียรพยายามไปตามบุญ ถึงยังเด็กเหล็กเพชรไม่ เข็ดขอน จะเจาะ ชอนเชิง ลำเนาภูเขาขุน จะลำบากยากแค้นเพราะแทนคุณ ก็ได้บุญเบื้องหน้าขอลาไป นางรู้ว่าอาจารย์บอกหลานน้อย ที่เศร้าสร้อย ส่างเสื่อม เพราะเลื่อมใส ฤๅษีช่วยด้วยแล้วเห็นไม่เป็นไร ค่อยวางใจ ไว้ วางใจจึงว่าแม่ก็แก่กาย พ่อไปปะพระบิดาแล้วอย่ากลับจงอยู่กับ ภูวนาถเหมือนมาดหมาย แม้ลูกยา ผาสุกสนุกสบาย ถึงแม่ตายเสียก็ไม่อาลัยตัว ถ้าเที่ยวไปไม่พบตลบหลังมาเหมือนสั่งอย่าให้สูญนะทูลหัว แม่อยู่นี่มิเป็นไรดอกไม่กลัว จะ ผากตัวดาบสจนปลดลง พ่อไปถึงจึงทูลมูลเหตุ ให้ทรงเดชทราบความตามประสงค์ ว่าชาตินี้มิได้ปะกับพระองค์ ขอดำรงรองบาททุกชาติไป แล้วเงือกน้ำอำนวยอวยสวัสดิ์อย่าเคืองขัด ขุ่นข้องให้ผ่องใส ให้พบปะพระบิดาดังอาลัย อรินภัย คลาด แคล้วอย่าแผ่วพาน ฤๅษีสุดสาครรับพรแม่ จะห่างแหหวนจิตคิดสงสาร จึงสั่งซ้ำร่ำว่าไม่ช้านาน สำเร็จการก็จะ มาหามารดร แล้วลานางอย่าง เยื่องชำเลืองเหลียว ให้ เปล่าเปลี่ยว เสียวทรวงสะท้อนถอน ขึ้นทรงนั่งหลังพระยา ม้ามังกร แล้วหยุดหย่อนยืน ยังเหลียวหลังแล เห็นศาลาอาลัยเพียงใจขาด จะนิราศแรมร้างไปห่างเห สะอื้นให้ใจคอให้ท้อแท้ คิดถึงแม่ถึงตายิ่งอาลัย ชุลีกรวอนว่าเทพารักษ์ ซึ่งสำนักเนินผาชลาลัย ช่วยคุ้มครองป้องปัด กำจัดภัย เทพไทยทิพย์ เทพไททิพโสจงโปรดปราน แล้วแลเล็งเพ่งพิศทิศพายัพ ขยับขับม้าก้าวดู ห้าวหาญอัสดรถอนถีบสุธาธาน ควบทะยานเหยียบน้ำไม่ซ้ำรอย ดูลิ่วลิ่วปลิวต่ายไปตามคลื่น เหมือนเดินพื้นแผ่นตลิ่งวิ่ง หย่อย วิ่งหยอยหยอย ยิ่งลมกล้าม้าโลดกระโดดลอย พระหน่อน้อยนั่งชม ยมนา ดูกว้างขวาง ว้างโว้งละโล่งลิ่ว เห็นริ้วริ้วเรี่ย รายทั้งซ้ายขวา ล้วนละเมาะเกาะใหญ่แต่ไกลตา อุปมาเหมือนหนึ่งแหนแลลิบลิบ สุดสาครออกเดินทางท่องโลกกว้างแล้ว ดาบสน้อยพร้อมด้วยม้านิลมังกรคู่ใจ ท่องทะยาน รอนแรมไปในทะเล กว้างหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล สุดสาครจะพบสิ่งใดบ้างก็ไม่มีใครรู้ ตังหวายกำลังจะอ่านต่อด้วยใจจดจ่อกับเรื่องที่ยังไม่จบ แต่แม่เห็นว่าดึกแล้วจึงให้หยุดอ่านไว้เพียงแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ลูกจะต้องไปโรงเรียนแต่เช้า แม่บอกเด็กๆควรนอนหลับ พักผ่อน ให้เพียงพอ ไว้คืนพรุ่งนี้ ค่อยมาอ่านต่อ ก็แล้วกัน กำลังสนุกอยู่เลยแม่ เต้ยต่อรองผมอยากรู้ว่าสุดสาครจะไปพบอะไรบ้าง ให้พี่อ่านต่ออีก สักหน่อยไม่ได้หรือครับ พอก่อนเถอะ นี่เกือบ4 ทุ่มแล้ว ดึกกว่านี้ลูกจะตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทัน แม่กล่าว รวบรัดพลางวางมือจากเสื้อไหมพรมและหันมาเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบ ตังหวายจำใจต้องปิดหนังสือทั้งที่อยากรู้เรื่องต่อไม่แพ้น้องชายแล้วสองพี่น้องก็แยกย้ายกันไปนอน คืนนั้นเต้ยฝันว่าสุดสาครกับเจ้าม้านิลมังกรแวะมาเยี่ยมเขากับพี่สาว และชวนให้ออกไปท่องโลกกว้างด้วยกัน อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง 1 นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีเป็นวรรณคดีเรื่องสำคัญของสุนทรภู่หรือสุนทรโวหาร หรือภู่กวีเอกของไทย ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มหาราชจนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สุนทรภู่เริ่มแต่งนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมจากผู้อ่านตลอดมาทุกยุคทุกสมัย เพราะเนื้อเรื่องมีความตื่นเต้นสนุกสนานตามลักษณะเรื่องแนวผจญภัย นำเสนอเรื่องราวของตัวละครหลาย เชื้อชาติหลากเผ่าพันธุ์ ในดินแดนแปลกใหม่และมีฉากบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจ ด้วยจิตจินตนาการอันมหัศจรรย์ของผู้แต่งประกอบด้วยคำคมและ คติที่มีคุณค่า 2. เรื่องราวของพระอภัยมณี ตอนกำเนิดสุดสาคร กล่าวถึงความเป็นมาของสุดสาคร ซึ่งเป็นโอรสของพระอภัยมณีกับนางเงือก เมื่อ พระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรมาติดอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารด้วยความช่วยเหลือของครอบครัวเงือก ภายหลังพระอภัยมณีได้นางเงือกเป็นชายาและต่อมาต้อง จากนาง เงือกและเกาะแก้วพิสดารเดินทางไปเมืองผลึกกับ เรือของนาง สุวรรณมาลี ขณะนั้นนางเงือกตั้งครรภ์ได้ 3 เดือนเศษ เรือของเดือนเศษ 3 นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครที่เลือกมาให้อ่านนี้ เป็นตอนที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง เพราะมีเนื้อหาเปี่ยมด้วยรสวรรณคดีที่หลากหลาย ทั้งโศกเศร้า ตื่นเต้นสนุกสนานระทึกใจ ตลอดจนแสดงให้เห็นความกตัญญูกตเวทีของสุดสาครที่มุ่งมั่นออกตามหาและช่วยเหลือพระบิดาทั้งที่ยังไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ตัวอย่างบทประพันธ์ที่ไพเราะให้ภาพและถึงพร้อมด้วยความหมายกินใจและให้อารมณ์ความรู้สึกในบทประพันธ์ตอนนี้เช่น ให้อารมณ์สะเทือนใจ จะกล่าวถึงเงือกน้อย กระ ลอยสวาท ซึ่งรองบาทพระอภัยเมื่อไกลสถาน อยู่วนวังหลังเกาะแก้วพิสดาร ประมาณการ10 เดือนไม่เคลื่อนคลา ให้เจ็บครรภ์ปั่นป่วนจะจวนคลอด ระทวยทอดลงกับแท่นที่แผ่นผา จะแลเหลียวเปลี่ยวใจนัยนา ไม่เห็นหน้าผู้ใดที่ไหนเลย โอ้องค์พระอภัยก็ไปลับ ไม่เห็นกลับคืนมานิจจาเอ๋ย จะคลอดบุตรสุดใจเมียไม่เคย ที่ไหนเลย จะตลอดรอดชีวา นางครวญคร่ำร่ำไรให้ละห้อย น้ำตาย้อยพลั่งพรายทั้งซ้ายขวา ให้กลุ้มกลัดอัดอั้นหวั่นวิญญา ด้วยเป็นปลาแปลกนางอย่างมนุษย์